พูม่า
แจมแจมแจม
มันอยู่ที่คนเลือก
แจมแจมแจม
โอ้โหสวยด้วย
แจมแจมแจม ดึงแล้วหนึ่งนะคะ เฮ้ยสวยน่ะ โอ้ my god พูม่าปะเก่าปะ
ไม่
ป้ายนั้นเหมือนจะวินเทจเลยนะ
มา
โอ้โหหลายร้อยอยู่นะตัวเนี้ย
อะไรนี่เหงื่อแตก
ถ้าใส่บ้านเราน่าจะตุยอ่ะ แต่ถ้าใส่ ข้างบนเขาก็น่าจะแบบ เย็นเย็น เย็นเย็นอยู่ปะ
ฝนตกสาวว่าท่วม
ใช่ไหมเห็นก็บ่นกันอยู่ว่าฝนตกทั้งวันเลย
โอ้สกินไม่แตกด้วย
ที่ โอ้โหถ้าสกรีนไม่แตกเนี่ย500แน่นอนอ่ะบอกเลย
โอ้
ปาน
โอ้เด็ด
สีเขาเรียกสีมอคค่า
เด็ดดวงเลยเด็ดดวงเลย
โอ้โห
อะไรล่ะอะไรล่ะ
โอ้โห สวยไหม
สวยเลย
ไอ้อย่าดึงไม่ออกก็รออะไรกัน
อ่ะ วันนี้เปิดเสื้อวอร์มกันนะลูกค้าเห็นถามกันมาหลายคน
ไม่อ่ะ
แต่ไม่กล้าเอากัน
โอ้ โอ้สวย
เพราะน้องเขาราคาขึ้นนะคะ ลูกค้าก็เลยแบบ ลังเลสองจิตสองใจนะคะ แต่เราคิดว่าราคาที่เราขายก็ถูกมากแล้วนะ เพราะกำไรมันลดลงเยอะมากจากเมื่อก่อน
นี่หน้า
โอ้โห
นี่หลัง
โอ้โหเป็นไง มาปุ๊บแจ่มปั๊บเลยอะ
พูม่าครับ
เป็นไง ดูสกรีนข้างหลังอะดูแถบด้วย แตกไหม
ใหม่ที่
สินค้ามันราคาขึ้นนะคะลูกค้า ต้องเข้าใจแล้วนะ จริงๆเขาก็ขายกันอยู่หลักหมื่นตั้งนานแล้วนะแต่เรา
พูม่าครับ
คือก่อนหน้านี้เราขายไม่ถึงหมื่นไง ผ้าหอมมาก โอ้โห
อาดิดาสดอกครับ
เหลือเชื่อ
ดอกใหญ่ๆ
ตัวละ500 500เลยเนี่ยอันเนี้ย ตัวละ500 500เฮ้ยตัวนี้น่าจะหลักเกิน500นะเนี่ยพูม่าเนี่ย
กำมะหยี่ ดาร์ฟูด
แต่ตัวนี้น้องก็ยังถูกกว่า
เอซิก
ยี่ห้อ8 ดาวนะคะ จริงๆมันต้องแพงกว่าที่ขายอยู่นะ
โอ้โหสวยชิบหาย ได้แหละ
เป็นไง
รีบอก
โคตรแจ่มเลย เฮ้ยกระดิ่งเราไปไหนวะ
ไอ ไอเวอร์ซัน ทีมอะไรวะ
คืออะไรคะ
ไม่รู้ทีมอะไร Limited Edition ด้วย
สองสามตัวแรกก็แจ่มเลยดูดิ
ดูป้ายมันดิ
ข้างหลังนี่คือน่าจะได้ใบเทาแล้วอะ โอ้ได้ใบเทาสามใบ
ตัวนี้ของ Reebok นะ เป็นแบรนด์ Reebok แต่ไม่แน่ใจว่ากีฬาอะไร
เอาไม่แบตหมดอีก ลูกค้าใครไม่อยาก
อืม
กำมะหยี่
ใครไม่อยากแบบไปลุ้นเองนะคะก็เอารีวิวได้ใช้ดวงทางร้านได้นะคะ ถ้าลูกค้าไม่มีดวงเป็นของตัวเองนะคะ ลูกค้าบางคนก็จะ ใช้ดวงของทางร้านโอ้โหแบรนด์เยอะมากเลย
อาดิดาส ดัดดอ
ตัวนี้เป็นเสื้อวอร์มญี่ปุ่นนะคะลูกค้า แจ่มๆเลยดูเอา หากระดิ่งก่อน แล้วเปิดให้หลายรอบแล้วนะตั้งแต่ราคาขึ้นเนี่ย แล้วรู้สึกว่า material เขาดีกว่าเดิมนะ รู้สึกว่าเขา
ที่
ผลิตมาสวยกว่าเดิมก่อนสวยกว่าตอนที่ยังไม่ขึ้นราคานะ แล้วก็รู้สึกว่าแบรนด์เยอะกว่าเดิมนะคะ
ไนกี้ครับ
ใส่ตัวแบบ rare ๆมารอบก่อนก็มีตัว rare item ด้วย อะไรนะ สโมสรอะไรสักอย่าง อันนี้ Reebok นะคะ
ดักไหม
เป็นผ้าวอร์มนะคะไม่ใช่ค่ะ
แท็ก
เป็นผ้าวอร์มผ่าหน้า มีไม่ผ่าหน้าติดมาบ้าง งานใหม่มาก ไปคัดหัวขายเนี่ยหัวนี่ก็คือแบบ
โอ้จอแดนนั่นหนาว
เนี่ยดูดิ ข้างหลังเนี่ย เกิน500แน่นอนอะบอกเลย แบรนด์จุกๆเลย
ตลกตลก จอแดนจอแดน
จอแดนคืออะไร ไนกี้จอแดนหุ้ยสวยจังเลยว่ะไซส์ดีด้วยไซส์หล่อด้วย อุ้ยหล่อมาก
ดันหลอกครับ
ข้างหลังมีคำว่าจอแดนนะคะ เอาจริงอ่ะลูกค้ามันต้อง10,500อ่ะ อันนี้คือก็คือบวกกำไรน้อยนิดมาก
แชมเปี้ยนครับ
อ่ะ Adidas ค่ะ สวยมาก อุ้ยสวยว่ะ พุ่งหัวเองนะเนี่ยอ่ะกีป้านะคะเฮ้ยอะไรวะ เบนหรือเปล่า เอซิก อุ้ยเอซิกสวยจัง สีเยอะมากเฮ้ยสวยจังเลยว่ะ
เก่า
เฮ้ยทำไมมันดูสวยๆจังเลยวะเอซิกอันเนี้ย นักบอลเปล่าอ่ะนี้เอซิกนะคะลูกค้าสวยมากสวยจ้าแตกเลย ถ้าหน้าฝนเนี่ยขายดีมากเลย แต่เสื้อวอร์มเขาก็ขายได้ตลอดทั้งปีอยู่แล้วนะ มีลูกค้าเมืองลาวมาเหมา ผ้ากำมะหยี่ช่วงนี้เด็กๆเขาเล่นกันนะ
อุ้ย
อะไรเอ่ย งานสะอาดนะคะแล้วก็ซิปเขาไม่ค่อยเสียนะคะ แต่น้ำสองเขาจะมีแบบ ไม่ผ่าหน้ามาติดมาด้วยนะคะ
ไม่ใช่แบรนด์ไม่ใช่
โอ้ไนกี้
วอลเลนหรือเปล่า
อันนี้ไนกี้มีฮูดค่ะ
ALEN
VALE
TINO
TLNO
ใช่วาเลนติโน อ่ะอันนี้ไนกี้มีฮูดนะคะ อุ้ยสวยอย่างเลยวะ อุ้ยเมซิโนสีทอง
วาเลนติโน่ครับ หน้าหลัง
อะไรแวบๆคะ หุย โหใส่สีมาเยอะมากเลยอ่ะโอ้โห
มันก็เกินฮะนะ
<laughs> แก๊ปป้าเป็นไง
แก ด้านหลังเบิ่มเบิ่ม
แจ่มปะ แจ่มปะ โอ้โหสกรีนเต็มๆเลยนะ ไม่หลุดเลยนะสกรีนอ่ะโอ้โหตัวนี้น่าจะเกิ
แชมป์
นใบม่วงอยู่นะว่า โอ้โหสวยจัดเลยตัวเนี้ย โอ้โหสวยมากเลยอะตัวเนี้ย โอ้โห
ดาร์
ขายหลักพันได้เลยอะ สวยมาก แล้วมีฮูดด้วยไงประเด็นอะ ฮูดมันไม่ค่อยออกนะลูกค้ามีฮูดอะ มีฮูดออกน้อยมาก
น่ะมันมีดอกอยู่ด้านล่างโผล่แล้วเห็นไหม
ดอกอะไรคะ
ไอ้ด้านดอก
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยใช่หรือเปล่า ใช่หรือเปล่า อาดิดาสดอกค่ะ เบอร์ไหม ดูไม่เป็นหรอลูกค้าอ่ะ
อาดิดาสครับ
โอ้โหอาดิดาสก็เยอะ โอ้โห ใช่ป่ะ แต่มันดูเหมือนวินเทจอยู่นะ นี้อาดิดาสนะคะ ลูกค้าดอกนะคะอาดิดาสเลยนะเขาเรียกเทคโนป่ะ
อะไรเทคโน
เออ แบบสไตล์แบบเด็กช่างอะ สไตล์แบบเด็กช่างอะ
นี่ของครับ
สไตล์แบบเด็กช่างอะ โอ้โหผ้าใหม่มากเลย ASICS ค่ะ
76
โอ้
โอ้76
76เด็กก็หาหนูนะช่วงเนี้ย Spalding เออว่ามันสวยกว่าเมื่อก่อนเยอะมากเลยนะ ยิ่งเมื่อก่อนตอนเราไม่ขึ้นราคาเขาก็ขายกันหลักหมื่นแล้วนะ
มิซูโนะแมน
เอาจริงลูกค้า อ่ะอาดิดาสค่ะ ใหม่มาก
พูม่า พูม่าครับ
โอ้โหอาดิดาสสวยมากเลย แย่งกันแล้วตอนเนี้ย แย่งกันโชว์แล้วนะคะ ตอนเนี้ยค่ะ
มิซูโนะครับ
แขวนไม่หมดเนาะ เยอะมากเลย โอ้โหสองตัวนี้ก็เด็ดแล้ว เด็ดดวงแล้วดูเด็ดไม่เด็ด สองตัวเนี้ย
โคตรสวย
สวยมาก
That's dope.
อันนี้เพย์บอยนะคะ เพย์บอยผู้หญิง เฮ้ยแบบนั้นแบบสไตล์Y2K อยู่นะ
ล่าง สโมสร
โอ้แม่ง นี่เหรอ
แล้วมันโผล่มันโผล่อยู่นานแล้ว
ดอกนี้เหรอ
ดึงไม่ออก
<laughs>
อะไร ไม่รู้เจลิกมันเขียนว่านาโกย่า
ดูเอานะลูกค้าว่ากำไรหรือไม่กำไรนะคะ
เอาลาวมาลาว
ขออนุญาตขาย ราคาไม่รวมส่งนะคะ เพราะว่า อาจจะมีลูกค้าแบบมารับเองอะไรแบบเนี้ย
รีบอก
มิซุโนะนะคะ โอ้โห Uniqlo กัน UV ค่ะ ใหม่กริบเลยนะคะ โอ้โห อยากได้ว่ะ ขอใส่นิดนึงไหม
แบนเยอะ
สวยมากเลย โอ้ชอบ Uniqlo กัน UV มากเลยอ่ะสวยจังเลย
โอ้โห
โอ้โห
สุดยอดนะ
โอ้
ยอด
อ๋อ
เอ้ยแบบที่เด็ก
อุ้ยใจได้แล้วพูดอะไรดีๆนะเอาพูดดีๆนะ
ทีพี่เด็ก
พูดดีๆนะ
เน้นทิศเน้น
ไม่ได้นะ สวยมาก
เหมือนจะแพ้เลยนะ
สวยมาก เอาเหมือนแต่เททำไมพูดแบบนั้นน่ะ
เหมือนเอ๊ะ
แพ้
สวยมาก
แพ้เอาดู detail
detail สวยมาก
ไนกี้
โอ้โหสวยมาก เป็นไง เป็นไงลูกค้าไม่กล้าเอา
ไนกี้ครับ
แตกหนึ่ง
แตกไปแล้ว
แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด
วันก่อนขายแพงกว่า 10,700อีกนะวันก่อนขาย
พูม่าอีกแล้ว
1,500นะ
พูม่าครับ
นี่
รอบก่อนอะ
สวยแล้วก็สวย
โหแม่ง
เอซิกครับ
สวยจริง อันนี้ Uniqlo นะคะ โอ้โห Uniqlo ก็หลักร้อย ต่ำกว่าหมื่นไม่มีแล้วนะคะ
คือโอ้โหอันเดอร์ดู
ยูนิโค
detail
มันสวยจัด
กันน้ำเหรอ
เออสวยมากเลยแบบเนี้ย
เฮ้ยมา
สวยมากผ้าอะไรก็ไม่รู้อะ
มันอารมณ์แบบพวกผ้าเหมือนนอตเฟส
ผ้ากีฬาปะ โอ้สวยมากเลยอะ
เป็นแบบทรงเดินป่าพี่
เฮ้ยมีกางเกงเหรอเนี่ยเอาดีๆเฮ้ย มีกางเกงจริงด้วย
ไนกี้ด้วย
โหทำถึงเกินพี่ คุณพี่ คุณน้าก็ทำถึงเกิน
โอ้
อันนี้ไนกี้แบบสไตล์เพื่อนสาวนะคะ
อาดิดาสแถบ
ไนกี้แบบสไตล์เพื่อนสาวอ่ะโชว์กางเกงเอ้ยโชว์กางเกงกับเสื้อหน่อย
อันนี้ มีกางเกงด้วย
โอ้โหมีชุดอีกแล้วลูกค้า
เป็นไหม
เฮ้ยมิกกี้เมาส์
ยาก
อันนี้ไนกี้กับกางเกงนะคะเสื้อกับกางเกง แต่ว่านะแต่ตอนนั้นเราก็ขาย 13,000นะ ตอนประมาณ7 ปีที่แล้ว
พูดถึง สโมสรไม่ค่อยออกนะ
ใช่
บอกเลยให้พูดตรง
เมื่อก่อนไม่ออกเลย มันไม่ขึ้นราคาไม่เคยออกเลย
มินนี่ครับเป็นชุดครับ
ๆอันนี้มาสองตัวแล้วมานาโกย่ากับแมนยู
เออแล้วมันสองรอบแล้วอะ สองสามรอบสองสามรอบแล้วอะ ตั้งแต่ขึ้นราคาอันนี้มิซุโนะนะคะ เมื่อก่อนไม่ค่อยออกเลยนะสีแบบเนี้ย สวยมากเลย อ่ะเอซิกค่ะนี่ แบบธรรมดาเขาก็สะอาดนะคะ มีคนจะล้วงข้างล่างแล้วนะคะ
วิลล่า
<laughs> งานแบบสะอาดมากลูกค้าสามารถ ทำได้ทุกตัวบอกเลย
เนี่ยทั้งสองผ้าแบบนี้ก็มีราคาเนี่ย
อืม
ทรงเดินป่า
ใช่ใช่
ดาร์ดอกครับดอกบึ้มบึ้ม
เขาเรียกผ้าอะไรไม่รู้ แล้วกีป้าน้อยมากเลยเดี๋ยวนี้
เห็น
เอาตรงใช
แค่ตัวเดียวเอง่ไหม
กีป้าน้อยมาก
รีบบอกครับ
เมื่อก่อนกีป้าเยอะมาก
ดีนะ
โอ้โหแล้วอาดิดาสมาแบบเกิน10 ตัวดูดิอาดิดาสแล้ว
ดาร์ดอีกแล้ว
นี่ก็ได้
ดาร์ดเพลง
สวยจริงบอกแล้วลูกค้า เปิดไปแล้วนะไม่
อาดิดาส
เอากลับไปเป็นก้อนไม่ได้แล้วนะนี่เปิดไปแล้วนะ ถ้าลูกค้ากล้าเอาไปลุ้นเองอะบอกเลยว้าวคำนี้
ดีดาส
ฉันเห็น Uniqlo อีกแล้ว
เนี่ยดิดาสหนาวไหม
โอ้โหอัมโร
โอ้นุ
โอ้โห
โรยด้วยหลัง
กูจะจับตรงไหนก่อนเนี่ย
ไม่รู้จะเอาไหน
โอ้โหอะ
เอาไอ้ตัวไม่
อาดิดาสค่ะ
สโมสรไม่รู้
เหมือนเกี่ยวกับกีฬา ดอกแดงนะคะ ลูกค้า ดอกแบบเต็มเต็มจัดเต็มเลยจัดเต็มเลยสองข้าง อุ้ยสวยอ่ะแม่งว่าสวยจริง
อาดิดาสอีกแล้ว
ฉันจะ crazy อ่ะนะ
สอง
น้ำสองเขาก็สะอาดสามารถขายได้ ไม่ขึ้นขุย อาจจะมีซิปแบบต้องแงะบ้าง แต่ตำหนิเนอะโอ้โห
ก็จักรยานอาดิดาส
เสื้อจักรยานก็มาเสื้อจักรยานแพงนะ น้ำสองเขาก็ใหม่นะคะ ลูกค้าสะอาดมาก ๆ เลยน้ำสองอะ แล้วฉันจะแขวนยังไง
ติดไอ้นี่อยู่อ๋อ โคได้เหรอ
จักรยาน
ใช่ปะ
นัวใช่
เนี่ยน้ำสองเขาก็เป็นสีสีนะ
ไม่หวานเลย
อาดิดาสอีกแล้วว่ะ
สกรีนไม่แตกไม่ลอก
อูอาดิดาสดอกอีกแล้ว แล้วก็พี่แกก็
เรื่องน้ำสองครับน้ำสองยังสวย
ถึงก็ อาดิดาสดอกนะคะ ตอนนี้ค่ะ โอ้โหดอกให้มาหลายตัวมากเลย ลูกค้ากระสอบนี้100 กิโล 10,700นะคะ
ที่
จริงๆมันต้องแพงกว่านี้นะ
อาดิดาส
ซุปเปอร์สตาร์แน่นอน แน่
โอ้โห สวยมาก
อาดิดาส
ใครทำกับข้าววะ
เหนื่อยละ
ใครจะเอารีวิวก็ทัก inbox มานะคะ ได้ทุกตัวนะคะ
อะไร
17,000ไม่รวมส่งนะคะ
โอ้ ย
คืออะไรอ่ะผมไม่รู้
อาดิดาสดอกค่ะ
ด็อกทาว
เชื่อมั้ง
โอ้
ไม่ไปก็ไม่รู้ว่าไงนะ
ไป
กระสอบเนี้ย
ด็อกทาว เนี่ยตา โอ้เนี่ยด้านหลังก็สวยเลย
โอ้โหแม่งสวยมากข้างหลังอ่ะ
ด็อกทาว
ดูดิ โหสวยจัด
เก็บป้ายอ่ะ
ประเมินด้วยสายตาก็ใบม่วง
โอ้ยสวยมาก
เก็บป้าครับ
คือมันสวยแต่วะ
ในกลุ่มฮิปฮอปสตรีทอ่ะ
ฮิปฮอปฮิปฮอป
เขาเล่น
สวยมากเลยอ่ะจะ crazy มากเลยนะคุณนะ
โอ้ด็อกทาว
กองข้างหน้าก็คือแบรนด์ฉ่ำๆนะคะ
ไม่มานาน
หลุดไปแล้วหลุดท่วมท่วม
ไนกี้
เนี่ยไอ้พวกมีแบบปักภาษาจีนหรือภาษาญี่ปุ่นมา ปักภาษาญี่ปุ่นไปลอกออกได้นะคะ แล้วลูกค้าขายแบบตัวละแบบ80 100ได้นะ เพราะว่าผ้าเขาใหม่มากเนี่ยดูดิ
อ่ะมาละ
ใหม่มาก ผ้ายังเวลเวลอยู่เลยนะ อุ้ยสวยจังเลยอะโรซี่เหรอ ลูคี้นะคะ แบรนด์ที่เขาตามหากันนะ
ปูม่า
อ่านว่าอะไรไม่รู้ โอ้โหพูม่าก็สวยว่ะ คือว่าแขวน
แต่ไหม
ไม่พอแล้วว่ะ เอาข้างล่างก็ได้เดี๋ยว เราค่อย
เอซิก
เวียนหัวอีกรอบนึง ผ้าใหม่มากเลยอะ ปิ๊ง ราคานี้ก็เลิศบอกเลย
แต่นิดนิด
ไม่ได้แพงไปเลย
ดาร์
น้ำสองสวยมาก โอ้โหแบรนด์กูว่าน่าจะ100ตัวได้อะ
อาจารย์มีฟูดเข้ามาหลายตัว
ก็ตัวฮูดโอ้โหดอกอีกแล้ว
แล้วดอกอีกแยะ
ปกตินะมันมาไม่เคยเกิน1ตัวดอกอะ กระสอบนี้น่าจะ3ตัวแล้วนะ สวยมากเลย
มีบอกเก่า
ไม่รู้จะพูดยังไงละโคตรสวยเลย
เป็นคำบรรยาย
โคตร
ดูดิ น้ำสองเขาผ้าแววๆเลยนะ สวยอย่างเลยวะ แบรนด์นะคะ ลันเบิร์ดค่ะ มันสวยจังเลยไม่รู้จะพูดยังไงล่ะ
แชมป์เหรอ แชมเปี้ยน
ถ้าขึ้นราคาแล้วออกสวยขนาดนี้ก็ให้อภัยได้อยู่
โอ้โหยันตัวสุดท้ายอ่ะ
ดีได้อีกแล้วอ่ะ ดูดิ
แชมเปี้ยน
ไม่ใหม่ ไม่ใหม่ยินดีคืนเงินค่ะ ใครเขาเปิดกันเนี่ยกระสอบเสื้อวอร์ม
แชมเปี้ยน
โชว์ให้ดูโอ้โห Converse อีก จะบ้าแล้วจะบ้าแล้วแบบเนี้ยจะบ้าแล้ว 10,700นะ
คอนเวิร์ส
ดีสมัยก่อนเขาก็ขายกันหลักหมื่นแล้วนะ ตอนที่เราขายประมาณ 9,800 อ่ะ
ปิดแล้ว
เขาก็ขายกันอยู่หลักหมื่นนะ
ดันหรอ
แบรนด์ธรรมดาไม่พูดละ อาดิดาสอีกอะนับเอาอาดิดาสกี่ตัว Uniqlo ปะ สวยมาก ตะโกนแล้ว Uniqlo กัน UV ก็มาค่ะ ตอนนี้ Uniqlo กัน UV หายากมากเลยนะ ไม่ไหวแล้ว สวยมาก
โอ้ยสวยจริง
จริง
สภาพดีมาก
ใหม่เทียบ
ไม่แตกเลย
100%อ่ะ ให้99ก็แล้วกันอ่ะ
ไม่แตกไม่ร้าว
สวยมากตัวนั้นอ่ะ เอามีเงินแล้วหนึ่งนะคะ
ดูสกินหลังกาไม่มีแตกสักนิด
ปกติไม่เคยใส่มาเลยนะเมื่อก่อน
ใช่ ไอ้พวกพูม่าอะไรอ่ะหลังเขาไม่แตกนะที่เห็นเมื่อกี้
พูม่าน่าจะ4-5แดงอยู่นะ สวยมากเลยอ่ะ โอ้ นี่ฉันเป็นคนขายปลีกนะ ฉันยิ้มเลยนะ
หมดดาวเนี่ยเท่าไหร่
สวยแล้วมันอ่ะ
5,000
5,000ถูกไปเปล่า
คร่าวๆไงคร่าวๆ เอาถ้า5,000ตกตัวแล้วไม่ถึงพันนี้อ่ะ
ขายแบรนด์ตัวละ150เอาไหมอะ ไอ้ทั้งกระสอบ <laughs> ไม่คุ้มอันนี้คือลูกค้า <laughs> ไม่ใช่เรา เอาง่ายๆก็คือขายตัวละ150อ่ะ100ตัวก็15,000แล้ว และนี่ก็คือราคา10,700นะแม่ แล้วดูดีเทลน้องแต่ละตัวก่อน150ก็
เกิน
ถ้าขาย150นี่แย่เลยนะ
NB
ดูแต่ละตัวดิ แขนไม่หมด
เอ้าไม่หมดจีบแบบนี้
อ่ะ พอละ
ได้เลย
ยังไม่หมดอีกเหรอด้าน
เอา
เดี๋ยวจะเวียนให้ หนึ่งรอบ เผื่อใครเพิ่งมา ยังไม่เห็นว่ากำไรหรือไม่กำไร บนราวอ่ะ ถูกสุดน่าจะ300อ่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
ดิสนีย์มามิกกี้เมาส์
แต่ถ้าขาย300ก็ถูกเกิน อ่ะ เฉลี่ยให้ขั้นต่ำก็พอตัวละ150หัว100ตัวก็15,000แล้วนะคะที่รัก เดี๋ยวเวียนตรงนี้ให้ก่อนอ่ะ แล้วเดี๋ยวเราเวียนบนราวให้ เอ๊ะหรือว่าเราเวียนบนราวเลยวะ บนราวไว้ทีหลัง อ่ะ ตรงนี้ก่อนแล้วกัน กองข้างหน้าคือแบรนด์นะคะ แบรนด์สวยเยอะสวยน้อยก็คือตามนี้เลยนะคะ ลูกค้า ไม่ได้อีซิปทุกตัวนะ แต่งานสภาพดีมาก อ่ะดูดิ ขึ้นกล้องแบบแววๆเลยนะ ไม่อ่านแบรนด์แล้วนะ เยอะมาก แล้วกีป้าเขาน้อยมากนะ เมื่อกี้อะรู้สึกว่าเห็นแค่ตัวเดียวนะ ที่เหลืออาดิดาสล้วนๆ จุกๆเลย โอ้โห ตัวนั้นสวยมาก ฮิปฮอปมากเลยอะ อ่ะอันนี้ก่อนนะ อันนี้ก่อนนะ ดูเอานะว่ากำไรหรือไม่กำไรนะ คนขายปลีก 15,000 ไอ้ 10,500 มา 10,700นะคะ ลูกค้า อ่ะ ไปรัวๆนะคะ เจอแล้ว ราคาเท่าไหร่ ราคาเท่าไหร่
เป็นเงินดอลลาร์มัน56 ดอลลาร์
ก็จะประมาณ400-500ได้อยู่อะ
ถ้าเกิดว่าขาย
แล้วแต่ความสามารถของคนขายนะ ลูกค้าถ้าลูกค้ารับกระสอบรีวิว inbox เข้ามาได้เลยนะ เดี๋ยวไปตอบแชทส่งเลขบัญชีให้นะคะ อันนี้รีวิวให้อีกรอบหนึ่งขอคนพร้อมโอนนะคะ โคตรสวยอะลูกค้า เอาไปคัดหัวขายก็กำไรแล้วอะ 10,700อะ กระสอบรีวิวได้ทุกตัวนะคะ ไม่มีการเอาออก เอาหน้าคนโชว์เป็นประกันเลยนะคะ แคปหน้าไว้ได้เลย
เขาจะไม่เชื่อกันหน้าคน
10,700ไม่รวมส่งนะคะ และถ้าลูกค้าจะรับก้อนใหม่มีหนึ่งลูกนะคะ 10,700เหมือนกันนะ เอาไปเถอะ เปิดหลายรอบแล้ว ตอนเขาขึ้นราคาเนี่ย สวยมาก สวยทุกรอบเลย ไม่เคยผิดหวังเลย ตั้งแต่เขาขึ้นราคาเนี่ย รู้สึกว่างานสวยกว่าเดิมเยอะเลย แล้วซิปดีด้วยนะ ดูดิเนี่ยเห็นไหม ซิปดีๆทั้งนั้นเลย เยอะมากเลยไม่เม็ดเนี่ย โชว์ไม่เม็ด ไม่ต้องขายหางก็ได้อะจริงๆเอาลูกค้าขายหัวในออนไลน์อะ สวยมาก สีดำนี่ก็คือเขาสีดำเลยนะคะ ลูกค้าในกล้องมันจะแบบ drop ลงมาหนึ่ง drop ลงมาหนึ่งอะไรนะเขาเรียก หนึ่งเฟสนะคะ เดี๋ยวตัวจริงเขาสวยอะ มาเดี๋ยวรีวิวบนราวให้นะคะ เอาวางเลยค่ะ ดูนะคะ ลูกค้าจะกำไรไม่กำไร อยู่ที่การตัดสินใจของลูกค้านะคะ รีวิวให้แล้ว ราคาขึ้นลูกค้าไม่ค่อยกล้าแบบ ซื้อกันเลย ปกติเขาก็ขายกัน15,000แล้วนะ ตอนที่ไม่ขึ้นอะโหยมันสวยจังเลย ดูดิ สภาพใหม่มากเลย ติดซิปได้ทุกตัวเนี่ย อันนี้สกรีนเต็มนะพูม่าตัวนี้ สวยมาก โอ้โห เลขอกสวยมาก เลขอกสีรุ้งนะ นี่อาดิดาสมีฮูดนะ ใครชอบลุ้นเองเอากระสอบใหม่ไปเลยนะคะ ลูกค้าล็อตเดียวกันนะคะ แชมเปี้ยนนะคะ ใครเพิ่งมาย้อนดูนะนี่แมนยูค่ะ ใหม่มาก โอ้โห แกปป้าตัวนี้โคตรสวยอะบอกเลย สวยตาแตกอะเดี๋ยวจะไปหาในกลุ่มดูดิเขาขายตัวกี่บาทฉันว่าน่าจะหลักพันแน่เลยอะโอเคนะ ประมาณนี้นะคะเอามาสามตัวสุดท้าย ถอดไม้แขวนเสื้อด้วยนะลูก <laughs> จะแจกแต่ไม้แขวนเสื้อให้เขา โอเคนะคะ ลูกค้าราคา17,700ไม่รวมส่งนะคะ ค่าส่งปลายทางเหมือนเดิมเลยนะ เปิดเป็นตัวอย่างให้แล้วนะ ลูกค้าก็ดูเอาเด้อสวยไม่สวย นี่กองแบรนด์จุกๆเลย